เงิน 1 ล้านบาทแรกเนี่ยถือว่าเป็นหมุดหมายทางการเงินที่ผมว่าคนส่วนใหญ่สัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตั้งเป้าหมายกันจริงไหมครับ ถ้าเราเริ่มจากแบบไม่ได้มีทุนจากครอบครัวมาให้เนาะการที่จะไปถึง 1 ล้านบาทแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นเป้าหมายต้นๆของทุกคนแทบทั้งนั้นครับ แต่ประเด็นก็คือการที่จะไปถึงล้านบาทแรกได้สำหรับหลายๆคนนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสิครับ บางคน 30 ก็แล้ว 35 ก็แล้ว หรือบางคนไปถึง 40 แล้วยังไม่สามารถเก็บเงินล้านแรกเลยก็มี ดังนั้นวันนี้ครับผมมีบทความสร้าง 1 ล้านแรกแบบคนงบน้อย เคล็ดลับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังสำหรับทุกคนที่อยากเดินทางไปถึง 1 ล้านบาทแรก ห้ามพลาดพอดแคสต์ตอนนี้เลยนะครับ สวัสดีครับปวินอิทธิศักดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับพอดแคสต์ทางการเงินการลงทุนที่จะช่วยทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนจะเข้าไปฟังกันนะครับทุกคนสามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นแบบนี้ครับสามารถรับฟังได้ผ่านทาง Spotify SoundCloud Apple Podcast ครับหรือสามารถรับชมแบบเห็นหน้าพูดคุยกันแบบนี้ได้ใน Facebook และ YouTube Guru Living ครับสะดวกช่องทางไหนรับชมรับฟังผ่านช่องทางนั้นได้เลยครับวันนี้ครับเรากลับมาที่ประเด็นการสร้างเงิน 1 ล้านบาทแรกกันอีกแล้วนะครับทำไมเราถึงพูดประเด็นนี้ในพอดแคสต์บ่อยนะครับเพราะว่า จริงๆผมว่า1ล้านบาทเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็น magic number ก็ว่าได้นะมันเป็นตัวเลขที่ไม่ได้มากจนเกินไปไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับและต้องบอกว่าคนส่วนน้อยจริงๆที่จะสามารถไปถึง1ล้านบาทแรกได้แน่นอนว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้คิดไปเองนะครับข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเขาบอกว่ามีคนเพียงแค่ 5% เท่านั้น 5% จากบัญชีออมทรัพย์ทั้งหมดนะครับที่มีเงินในบัญชีเกิน1ล้านบาทและไอ้ 5% นี้เนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวกันซ้ำกันด้วยก็ได้นะครับและมากไปกว่านั้นที่โหดไปกว่านั้นครับเขาบอกว่าคนไทยส่วนมากกว่า 88% เนี่ยมีเงินฝากในบัญชีธนาคารไม่ถึง 50,000 บาทนะครับดังนั้นแล้วข้อมูลเนี้ยเราพอจะสรุปเบื้องต้นได้ว่าเฮ้ยการที่จะไปถึง1ล้านบาทแรกเนี่ย ก็มีคนแค่ไม่ถึง 5% ที่สามารถไปถึงได้นะครับหรือน้อยกว่านั้นอีกเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าเฮ้ยบัญชีมันอาจจะเป็นบัญชีคนเดียวกันแต่มีหลายบัญชีก็ได้ที่เกินล้านหนึ่งนะครับดังนั้นแล้ววันนี้ผมมีไอเดียง่ายๆนะครับที่น่าจะเป็นตัวจุดประกายเป็น inspiration ให้ทุกคนที่อยากจะเดินทางไปถึงล้านแรกได้เพราะผมก็ต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนาะเริ่มต้นจากไม่มีทุนเหมือนกันนะครับสร้างตัวมาจากเรียกว่าก็ เดินทางมาด้วยตัวเองเหมือนกันพยายามอดทนอดออมลงทุนมาตามแนวทางที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้แหละดังนั้นเรื่องที่อยากจะฝากไปก่อนอื่นเลยครับอยากจะบอกว่าการไปถึง1ล้านบาทแรกเป็นไปได้นะครับสำหรับทุกคนถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเหมือนกับหลายๆคนที่เราเห็นแต่ถ้าเรามีความพยายามความอดทนและเลือกเส้นทางการเดินทางที่ถูกต้องเราไปถึงได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการไปถึง1ล้านบาทแรกเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนข้อแรกครับว่าเป้าหมายต้องชัดเจนนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าการที่คุณทำงานเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้เซตเป้าอะไรไว้เลยอะครับมันไม่มีทางไปถึงหรอกไอ้1ล้านบาทแรกอะครับเราต้อง set goal ก่อนว่าเฮ้ยเราจะเอา1ล้านบาทแรกเนี่ยในช่วงระยะเวลากี่ปี คือต้องบอกว่าการตั้งเป้าหมายที่ดี ไม่ใช่การตะโกนแหกปากออกมาสุดเสียงครับว่าเฮ้ยฉันจะเก็บเงิน1ล้านบาทแรกก็ได้เฮ้ยฉันจะเก็บเงิน10ล้านบาทแรกก็ได้ ไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่การตั้งเป้าหมายที่ดีเนี่ยคือการกำหนดวิธีการและกรอบเวลาอย่างชัดเจนครับ เช่น ถ้าผมบอกว่าผมอยากจะเก็บเงิน1ล้านแรกให้ได้ภายใน 5 ปี หมายความว่าผมต้องเก็บปีละ 200,000 เดือนละ 17,000 ถูกต้องไหมครับเนี่ยถ้าเราตีกรอบมีกรอบเวลาให้มัน แล้วก็ซอยย่อยเป้าหมายออกมา เราจะรู้ว่าอ๋อถ้าอยากเก็บ1ล้านใน 5 ปีเนี่ยต้องเก็บเดือนละ 17,000 ก็รู้แล้วดังนั้นคำถามต่อมาครับเราก็ต้องมาดูว่าอ๋อไอการเก็บเงินเดือนละ 17,000 เนี่ยเราสามารถทำได้ไหม ถ้าทำได้แสดงความยินดีด้วยครับเราเจอเส้นทางสู่การไปถึงเงิน1ล้านบาทแรกแล้ว แต่ถ้าไม่ได้เราก็ต้องกลับมาคิดใหม่ว่า แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะทำให้ได้ถูกต้องไหมครับ มันต้องอาศัยการวางแผนแล้วก็วิธีการที่ถูกต้องด้วยนะครับเป้าหมายนั้นถึงจะเป็นไปได้ ยกตัวอย่างเช่นโอเคเราบอกว่าเราจะอยากจะเก็บให้ได้ภายใน 5 ปีใช่ไหมครับล้านหนึ่งแต่วันนี้เราเก็บเงินเดือนละ 17,000 ไม่ได้ ดังนั้นก็อาจจะต้องทำ2เรื่องครับเรื่องแรกอาจจะลองไปตัดรายจ่ายบางตัวก่อนไหม ถ้าตัดแล้วมันเก็บ 17,000 ได้ก็จบ ถูกไหมฮะ บางตัวที่รู้สึกเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่า หรือเราใช้จ่ายตรงนี้เยอะไปไหม ลองไป list ดู หรือถ้าเกิดตัดแล้วตัดแบบเต็มที่แล้วแบบรัดเข็มขัดสุดๆแล้วก็ยังเก็บไม่ได้ ก็อาจจะต้องมาดูวิธีการสร้างรายได้เสริม ถูกไหมฮะว่าเฮ้ยเราต้องไปหารายได้เพิ่มจากส่วนไหนมา มันถึงจะพอจะเก็บเงินได้ อย่างที่บอกไงครับว่าการไปถึง1ล้านบาทแรกมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดที่จะไม่ต้องใส่ความพยายามใส่ความทุ่มเทอะไรลงไปเลย ข้อ2ครับอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนาะว่าให้พยายามสร้างรายได้ที่2นะครับเพราะว่าการที่คุณมีรายได้ที่2เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราไปถึงเป้าได้เร็วขึ้นสมมติต่อให้เราเก็บเงินได้เดือนละ 17,000 อย่างที่เซตไว้เมื่อกี้เนาะเราเก็บได้จริง ๆ แล้วอะแต่การมีรายได้ที่ 2 เพิ่มเนี่ยมันจะช่วยทวีเงินของเราให้มันเร็วขึ้นเช่นจาก 17,000 เราจะเก็บได้ 19,000 20,000 25,000 whatever ว่ากันไปนะครับดังนั้นแล้วผมว่าการมีรายได้ที่2เนี่ยข้อดีทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับมันไม่ใช่กับผมไม่ใช่กับใครก็ตามเนาะเราจะมีความมั่นคง มีความมั่นใจทางการเงินมากขึ้นนะฮะซึ่งรายได้ที่ 2 วันนี้คงไม่ได้ลง detail เนาะแต่ว่ามันสร้างได้หลายรูปแบบนะครับแต่ที่แน่ๆไม่ได้ง่ายนะครับต้องอาศัยความทุ่มเท อาศัยแรง อาศัยความอดทนประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ถ้าสร้างแล้วผมต้องบอกเลยนะว่าคุ้มค่ากับแรงที่ออกไปมากๆครับเรื่องที่3ครับก็คือใช้การลงทุนเข้าช่วยนะครับเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่เรารู้จักและเข้าใจในการลงทุนนะฮะโอเค การไปถึงเป้าล้านหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นกรอบเวลาสั้นๆ การลงทุนอาจจะช่วยทบเงินได้ไม่เยอะ แต่ถ้ามันเป็นพอร์ตยาวๆ เช่น นอกจากล้านหนึ่งแล้ว ถ้าใครอยากจะไปถึง 10 ล้านแบบนี้ในระยะสัก 20 ปีแบบนี้การลงทุนเข้ามามีผลมากเลยนะครับ matter มากๆ เพราะระยะเวลาที่นานพอและผลตอบแทนที่พอเหมาะพอสมเนี่ยมันสามารถทบเงินของเราให้โตขึ้นเกือบ 100% ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่อยากให้มองข้ามเลยนะ เรียกว่าเป็นการใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น compounding interest นะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้ผมขออนุญาตไม่เล่าแล้วกัน เพราะว่าพอดแคสต์ตอนก่อนๆหรือว่าคลิปวิดีโอในช่อง Guru Living หลาย ๆ คลิปได้เล่าเรื่องนี้ไว้แล้ว ลองไปหาดูกันนะครับ แต่ key สำคัญคือเราควรจะลงทุนในสินทรัพย์ที่เรารู้จักและเข้าใจเท่านั้นนะครับ ข้อ 4 ครับ การที่จะไปถึง 1 ล้านบาทแรกเนี่ยต้องพยายามแบบเต็มความสามารถเลยนะครับ ที่จะหลีกเลี่ยงในการสร้างหนี้นะครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลย คนที่ตั้งเป้าว่าเฮ้ยอยากจะไปถึงล้านบาทแรกเนี่ยมันจะเจอด่านหลายด่านมาก ด่านแรกแน่นอนครับ เริ่มต้นทำงานเจออะไรฮะ เจอด่านว่าต้องซื้อรถแล้วไหมอ่ะเพื่อนก็ออกช่วงนี้ EV ก็ออกกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคืออยากจะบอกว่าการซื้อไม่ซื้อเราคงไม่ได้ไปก้าวก่ายกันเนาะแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายว่าคุณอยากจะเก็บเงินให้ได้ก้อนเนี้ยเงินก้อน1ล้านบาทแรกมัน matter สำหรับคุณอ่ะคุณอาจจะต้องยอมเสียสละเนาะหลีกเลี่ยงการไม่ซื้อในช่วงแรกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้รถว่าโหดแล้วใช่ไหมครับไอ้หนี้บริโภคที่ดอกเบี้ยมันแพงๆอะครับหนี้บัตรเครดิต หนี้ส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดพวกเนี้ยโอ้โหเรียกว่าขอร้องละครับถ้าจะไปให้ถึงเป้าการเงินหนี้พวกนี้ต้องหลีกเลี่ยงหลบมันให้ดีอย่าไปใช้บัตรเครดิตเป็นตัวเดียวที่ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับแต่ใช้แล้วก็ควรจะต้องชำระให้มันเต็มยอดแล้วก็จ่ายตามกำหนดเพื่อที่จะไม่ให้เสียดอกเบี้ยนะครับและข้อ5ผมว่าข้อนี้ยากสุดครับคือการทำตามแผนอย่างมีวินัยนะครับไอ้4ข้อบนเนี่ยโอเคเราใช้เวลาไม่นานก็เข้าใจได้แต่ข้อ5เนี้ยนะครับ มันพูดอะง่ายแต่ทำเข้าจริงมันยากเพราะว่าชีวิตเราอะไม่ได้แบบลืมตามาอีกทีผ่านไป5ปีแล้วมันไม่ใช่ถูกไหมเราใช้ชีวิต day by day วันต่อวันนะครับ วันหนึ่งก็24ชั่วโมงปีหนึ่งก็365วันดังนั้นในแต่ละวันแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงอ่ะมันมีเรื่องราวร้อยแปดพันเก้ามาให้เราคิดให้เราตัดสินใจมันอีลุงตุงนางไปหมดดังนั้นคนที่จะไปถึงเป้าที่วางไว้ได้เนี่ยนอกเหนือจากเป้าต้องชัดยอมอดทนเสียสละทำ1 2 3 4ที่เล่ามาแล้ว คุณจะต้องยึดมั่นกับแผนที่สร้างไว้และเดินทางต่ออย่างมีวินัยด้วยนะครับถึงจะถึงเป้าหมายที่ปราศจากระเบียบวินัยไม่ได้ทำตามมีเป้ามีความฝันแต่ไม่ทำไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับดังนั้นแล้ว ทั้ง5ข้อนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะที่ กลับมาทบทวนกันอีกทีสำหรับคนที่อยากจะมี1ล้านบาทแรกหรือว่าเป้าการเงินอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่า5ข้อนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถไปถึงเป้าได้ไม่ว่าเป้าของเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับคือวันนี้ต่อให้เราไม่มีเงินเก็บเลยสักบาทนึงนะก็อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งฝ่ออย่าเพิ่งท้อนะครับอยากจะบอกว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็นล้านหนึ่ง10ล้าน20ล้าน มันเริ่มจาก จุดเริ่มต้นเล็กๆเดียวกันเสมอครับเคยได้ยินสุภาษิตจีนไหมครับว่า 10,000 ลี้ที่ยาวไกลก็เริ่มจากก้าวเล็กๆตรงหน้าเราเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะฮะไม่ว่าเป้าจะใหญ่แค่ไหนมันเริ่มจากวันนี้วันที่เราเริ่มทำตามเป้าหมายค่อยๆเดินทางไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวขอให้2เรื่องนะครับ1 คุณเดินถูกทาง 2. คุณไม่หยุดเดิน ต่อให้มันช้าหน่อย แต่เดี๋ยวมันจะถึงนะครับ ก็สุดท้ายเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่กำลังเริ่มต้นสร้าง 1 ล้านบาทแรกนะครับ หรือคนที่มีเป้าหมายการเงินอื่นๆ หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายพอดแคสต์ตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Wealth Wisdom Podcast ครับพอดแคสต์ทางการเงินการลงทุนที่จะช่วยให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆ และเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ